ไม่มีระเบียบราชการข้อไหนเขียนไว้ว่า ห้ามพาลูกมาเลี้ยงในที่ทำงาน เพราะทุกคนรู้ดีว่ามันเกิดขึ้นเป็นปกติ จนไม่มีใครคิดจะเขียนมันลงไป ผมเข้ารับราชการวันแรกในสำนักงานระดับจังหวัดแห่งหนึ่ง ตึกเก่า ผนังสีเหลืองหม่น พัดลมเพดานหมุนช้าเหมือนขี้เกียจทำงาน หัวหน้าฝ่ายชื่อ พี่สุรี ผู้หญิงวัยสี่สิบปลายๆ ผมมัดแน่น เสื้อผ้าเรียบร้อย เสียงพูดนุ่ม แต่สายตาแข็ง สิ่งแรกที่ผมสังเกต ไม่ใช่แฟ้มเอกสาร ไม่ใช่โต๊ะไม้เก่า แต่คือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ นั่งอยู่ใต้โต๊ะทำงาน ระบายสีด้วยดินสอที่หักครึ่ง ไม่มีใครสนใจเขา เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ ลูกพี่สุรีน่ะ เพื่อนร่วมงานกระซิบ เลี้ยงอยู่ที่นี่แหละ ไม่มีใครว่าอะไร เด็กคนนั้นไม่ค่อยพูด ไม่วิ่งเล่น ไม่ร้องงอแง เขาแค่นั่ง มองคนทำงาน มองแฟ้ม มองนาฬิกาแขวนผนัง บางครั้งผมรู้สึกว่าเขามองนานเกินไป เวลาเลิกงาน ทุกคนกลับบ้าน แต่เด็กคนนั้นยังอยู่ พี่สุรีไม่กลับหรอครับ ผมถามวันหนึ่ง เธอเงยหน้าจากเอกสารตอบเรียบๆ กลับสิ แต่ลูกยังไม่อยากกลับ น้ำเสียงของเธอเหมือนกำลังพูดถึงเอกสารค้างโต๊ะ ไม่ใช่เด็กคนหนึ่ง เดือนที่สองของการทำงาน ผมเริ่มได้ยินเสียงตอนดึก เสียงดินสอขูดกระดาษ เสียงเปิดแฟ้ม เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ทั้งที่ผมอยู่เวรคนเดียว ผมเดินไปดู ใต้โต๊ะพี่สุรี เด็กคนนั้นนั่งอยู่ กำลังวาดรูปอาคารราชการ แต่ในรูปไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตู มีแต่คนยืนเรียงกัน ไม่มีหน้า หนูวาดอะไรหรอ เด็กเงยหน้ามองผม ยิ้มกว้างเกินเด็ก บ้านครับ ผมเริ่มค้นประวัติพี่สุรีจากแฟ้มบุคคลเก่าๆ ในเอกสารระบุว่า เธอไม่มีบุตร ไม่เคยจดทะเบียนสมรส ไม่เคยเบิกสวัสดิการบุตร แต่มีบันทึกหนึ่งเมื่อสิบปีก่อน เกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ห้องเอกสาร มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งราย พร้อมบุตรชายที่นำมาเลี้ยงในที่ทำงาน ชื่อในรายงานคือ สุรีวัฒนาพร ผมเผชิญหน้ากับเธอ พี่ ลูกพี่เสียไปแล้วใช่ไหมครับ เธอเงียบ นานมาก ก่อนจะตอบ เขายังอยู่ แค่ไม่มีชื่อในระบบ เธอลูบหัวเด็กที่ผมมองไม่เห็น แต่รู้สึกถึงอากาศเย็นเฉียบ ถ้าฉันไม่พาเขามา เขาจะอยู่ที่ไหนล่ะ บ้านก็ไม่มี โรงเรียนก็ไม่มี ระบบไม่เคยรับเขาเข้าไปตั้งแต่แรก วันหนึ่ง ผมมาทำงานสาย โต๊ะพี่สุรีว่าง ไม่มีแฟ้ม ไม่มีเด็ก บนโต๊ะ เหลือเพียงแฟ้มบุคคลใหม่ ชื่อผมติดอยู่ ช่องสถานะบุตร ถูกกรอกไว้แล้ว บุตรชายหนึ่งคน พักอาศัยในสถานที่ราชการ และใต้โต๊ะทำงานของผม มีดินสอหักครึ่ง วางรออยู่ ตอนจบ สำนักงานยังทำงานต่อไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะในระบบราชการ ถ้าไม่มีใครบันทึกว่าผิด มันก็ไม่เคยผิด และเด็กบางคนไม่ได้ถูกเลี้ยงดูด้วยความรัก แต่ถูกเก็บไว้ เหมือนเอกสารที่ไม่กล้าทำลาย